เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรจัดสร้างขึ้นในคราวที่หลวงปู่เอี่ยมเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงและเป็นเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรได้เทหล่อพระหลวงพ่อเพชรจำลองไปไว้ที่วัดนครชุมเมืองเก่าพิจิตรซึ่งแน่นอนต้องมีหลวงพ่อเงินวัดบางคลานมาร่วมปลุกเสกเพราะหลวงปู่เอี่ยมหรือพระธรรมทัศสีมุนีวงศ์มงคลพิจิตรสังฆปาโมกเป็นเจ้าอาวาสก่อนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ อยู่ในยุคเดียวกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานลักษณะเป็นพระเนื้อโลหะเหล่าโบราณพิมพ์สี่เหลี่ยมด้านหน้าเป็นรูปจำลองหลวงพ่อเพชรเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิเพชรบนฐานบัวด้านข้างมีกรอบซุ้มเรือนแก้วสองเส้นขนานกันกรอบซุ้มหยักเข้ารูปด้านหลังเหรียญเป็นยันอุณาโลมขอบด้านข้างมีรอยตะไบตกแต่งพิมพ์เรียบร้อยหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงเป็นพระพุทธรูปมีพุทธลักษณะที่งดงามและมีความศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านเมืองพิจิตรเป็นพุทธศิลปะสมัยเชียงแสนยุคแรกหลวงพ่อเพชรเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิเพชรหล่อด้วยเนื้อสำริดในปัจจุบันหลวงพ่อเพชรประดิษฐานอยู่ในอุโบสถวัดท่าหลวงซึ่งเป็นพระอารามหลวงตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิจิตรจังหวัดพิจิตร